สวัสดีค่ะ พบกับหมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 กับการดูดวงรายวันทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันอังคารขึ้น เจ็ด ค่ำเดือน เจ็ด ปีฉลูนะคะ เริ่มต้นจากคนวันอาทิตย์เลยนะ สำหรับชาววันอาทิตย์ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรก ของวันนี้นั่นก็คือ ไพ่เจ็ดไม้เท้า ให้เตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนะคะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่ค่อนข้างวุ่นวายว้าวุ่น ต้อง ออกแรงต้อง action ในด้านการงานถือว่าจะได้รับข่าวที่เฝ้ารอนะคะ มักจะเป็นข่าวดีนะ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในหน้าที่การงาน อาจจะมีการออกเดินทางบ่อยจากเดิม หรือ ถ้าจะรอเรื่องข่าวการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โปรเจกต์งานนี้ผ่านหรือไม่ผ่าน จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ที่คุณเฝ้ารอมานาน แล้วข่าวนี้ก็สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับคุณพอสมควร เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไพ่เปิดหัวเปิดท้าย เป็นไพ่ของความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยทั้งวันของคน วันอาทิตย์ ในด้านการเงินสำหรับวันนี้ อาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องสุขภาพ ซื้อประกันเพิ่ม ไปหาหมอจ่ายค่าอยู่ค่ายาอะไรเหล่านี้ สภาพคล่องอาจจะไม่ค่อยเป็นที่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ เขาเรียกว่าจ่ายออกเยอะ จ่ายแบบอาจจะไม่ได้คาด ไม่มีแพลนเอาไว้นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุไปบ้าง ด้านสุขภาพ อย่างที่บอกอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ถึงขั้นจะทำให้คุณ เป็นอะไรมากไปกว่า อาจจะ ฟกช้ำดำเขียวแค่นั้นนะคะ ระวังอีกตัวหนึ่งก็คือจากการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ วิงเวียนศีรษะหน้ามืด วันนี้จะเป็นวันที่ค่อนข้างอาจจะได้พักผ่อนช้ายังไง แพลนงานไว้ให้ดีๆก็แล้วกันอย่าให้ตัวเองถึงขั้นแบบไม่สบาย เพราะส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นเกิดจากการกรำงานหนัก มาดูเลขนำโชคของวันนี้นะคะสำหรับ ชาววันอาทิตย์มีเลขห้า เลขหนึ่ง แล้วก็เลขที่เป็นยานพาหนะนะคะ ที่คุณใช้ประจำอยู่ ขอให้วันนี้เป็นวันโชคดีของคนวันอาทิตย์นะคะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ ไพ่กลุ่มเกณฑ์ชะตาใบแรกเป็น Wheel of Fortune วันนี้น่าจะมี เหตุการณ์ทำให้ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าคุณคิดจะ movement โยกย้ายก็ถือเป็นฤกษ์เป็นยามที่ดีนะ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่อง บ้านเรื่องที่ดิน ด้านการงานขึ้นสามไม้เท้า วันนี้ ถ้าคุณจะติดต่อประสานงานดีลงานกับใครเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่ดีนะคะ งานอาจจะต้องมีการได้ออกนอกสถานที่ ได้ติดต่อประสานงานกับต่างประเทศใครทำการค้าขายวันนี้ถือว่า จะพบช่องทางที่จะต่อยอดทำเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับด้านการค้าการขาย ต่อยอดเรื่องการทำงานนะคะอาจจะมีเพื่อนร่วมงานเพิ่ม มี การไปดูงานเพิ่ม มาดูเรื่องการเงินบ้างด้านการเงินวันนี้ถือว่า เป็นวันที่ต้องจ่ายหนักนะคะ แล้วก็ให้เรามัดระวังเรื่องการวางสิ่งของ อย่าวางเผลอเลอเมื่อไหร่ที่การเงินมันขึ้นแฮงแมนเนี่ยถ้าไม่ ไปซื้อของแพงแต่กลับได้คุณภาพไม่ถึงก็จะกลายเป็นไปไปวางของเอาไว้อาจจะสูญหายเสียหาย เหล่านี้ด้วยก็ได้นะยังไงก็ให้ความระมัดระวังเกี่ยวกับการวางแผนเรื่อง การใช้เงิน และวางสิ่งของมีค่า ดูแลทรัพย์สินให้ดี ด้านสุขภาพ อาจจะเกิดจากการพักผ่อนน้อยนะคะ ตาผ้ามัวปวดหัวไมเกรน อย่าซุ่มซ่ามเดินตกทางต่างระดับก็แล้วกันรุนแรงอะไรหรือไม่ไม่ค่ะเพราะ body คุณก็ยังเป็น Wheel of Fortune มันอาจจะเกิดจากการคุณวิงเวียน ศีรษะหน้ามืดบ้านหมุนอะไรก็ตามนะอาจจะไปชนนู่นชนนี่แต่ไม่รุนแรงไปมากกว่านั้นนะคะ วันนี้ถือเป็นวันเริ่มต้นที่ดีค่ะอะไรที่มันเหมือนจะว่าติดขัดบ้างแต่ก็ผ่านไปได้ด้านการเงินต้องเน้นตรงนี้ มาดูเลขนำโชคบ้าง ระมัดระวังเรื่องการเงินนิดหน่อยนะคะ อย่าโลภล่ะใครไปชวนทำอะไรอย่าเพิ่งทำนะวันนี้แล้วเด็กถือไม้เท้าขึ้นมาซ้ำ นั่นแสดงว่าวันนี้เป็นวันที่คุณจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆและสิ่งที่คุณเริ่มทำอาจจะต้องมีการลงทุนนะ เลขนำโชคคือ หนึ่งหก แล้วก็เจ็ด เสี่ยงโชคกับ เด็ก ช่วงนี้เด็กบริวารจะให้คุณให้ประโยชน์นะ ถึงคุณจะไม่ใช่คนชอบเสี่ยง เขาเรียกว่าวันนี้จะเป็นวันที่ คนอายุน้อยกว่าหรือเด็ก จะนำความเฮงความโชคดีมาสู่ขอให้คนวันจันทร์เฮงๆตลอดทั้งวันนะคะ มาดูชาววันอังคารบ้างนะคะไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันอังคารขึ้น The Justice การงาน The Tower เรามีแปดดาบอีกต่างหากวันนี้มีความเปลี่ยนแปลงแล้วมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานสำหรับชาววันอังคารนะคะต้องใช้หลักเหตุและผลอย่างมากบางท่านอาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องวุ่นวายเกี่ยวกับด้านกฎหมายอาจจะต้องพึ่งพากฎหมายศึกษาเรื่องกฎหมายมากขึ้นเพิ่มเติมนะคะระวังความผิดพลาดเรื่องหน้าที่การงานนะคะอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายแผนกย้ายที่ทำงาน เลื่อนหมายกำหนดการอะไรแบบนี้แบบฉับพลัน อะไรก็ไม่ร้ายเท่ากับว่าเมื่อเป็น The Tower ให้ระวังความผิดพลาดในหน้าที่การงานอุบัติเหตุจากการทำงานนะคะ ในด้านรายได้การเงินวันนี้อาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นัก อาจจะไปติดเงื่อนไข อะไรบางอย่างไปเซ็นสัญญาอะไรไว้แล้วเราต้องไป เหมือนต้องไปถึงเวลาจ่ายบิลแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถึงกำหนดการแล้วอะไรเหล่านี้นะคะก็ให้ เตรียมการรับมือให้ดีกันแล้วกันมันไม่ค่อย โฟล์สักเท่าไหร่กับด้านการเงินนะคะจะไปเซ็นสัญญาอะไรกับใครเมื่อมีแปดดาบเกิดขึ้นด้านการเงินการทองก็ขอให้ทำด้วยความระมัดระวังและรอบคอบเพราะว่าเมื่อเจ้าชะตา เป็น The Justice เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบอยู่แล้วในช่วงวันนี้นะวันนี้คุณต้องใช้ความละเอียดรอบคอบใช้หลักเหตุและผลในการตัดสินใจแล้วมันก็ลามไปถึงเรื่องงานและเรื่องเงินด้วยด้านสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีอะไรน่าห่วงเลย ถึงแม้มันจะมีเรื่องขลุกขลักเข้ามาบ้างต้องตัดสินใจมีความเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามจะมีตัวช่วยเข้ามาอยู่เหมือนกันในเนื้อดวงเนี่ยในวันนี้ก็จะ อาจจะเป็นนารีอุปถัมภ์ถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกัน ก็เรียกว่าผู้หญิงสูงวัยหรือว่าผู้หญิง ที่มีอำนาจอาจจะอนุเคราะห์ทำให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่อึดอัดและก็การตัดสินใจที่ยากลำบากไปได้ถือวันนี้จบวันด้วยความ สบายใจนะคะถึงแม้ตลอดทั้งวัน จะเหน็ดจะเหนื่อยแต่ภารกิจวันนี้คุณก็ทำได้ลุล่วง มาดูเลขนำโชคสำหรับคนวันอังคารนะคะมีเลขสี่เลขห้า เลขหนึ่งค่ะขอให้วันนี้เป็นวันที่โชคดีสำหรับคนวันอังคารตลอดทั้งวันนะคะ สำหรับชาววันพุธไพ่กลุ่มเกณฑ์ชะตาใบแรก เป็นอัศวินถือถ้วย วันนี้เป็นวันที่คุณจะต้องมีการวางแผนในการดำเนินงานดำเนินการต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเดินทางอาจจะได้พบปะผู้คน ได้เพิ่มเอ่อเขาเรียกว่าเปิดโลกทัศน์เพิ่มได้เพื่อนเพิ่ม อาจจะได้ผู้ร่วมงานใหม่ๆหน้าใหม่ๆเข้ามาให้ได้เรียนรู้ได้รู้จักนะคะ ในด้านการงานมีความเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ ก็เมื่อเจ้าชะตาเป็นแบบนี้งานยังเป็นก้าวไม้เท้าอีก ก็ให้รับมือกับความเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยถ้าหากจะเกิดขึ้นเหนื่อยหน่อยนะ แต่มันจะมีเรื่องราวดีๆนะ เหนื่อยเหนื่อยเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นการปรับการเปลี่ยนการโยกครั้งนี้ถือว่าเปลี่ยนเพื่อพัฒนาให้ทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะ งานเก่าๆอะไรที่คุณทำค้างๆไว้อาจจะต้องมีการสะสางหรือไม่เช่นนั้นก็เอางานเก่ามาแก้ถูก เรียกไปทำงานเก่าที่เคยทำไปแล้วให้มันดีขึ้นจากเดิม มาดูด้านการเงินบ้างวันนี้ ด้านการเงินโชคลาภต่างๆของคนวันพุธถือว่า ก็เรียกว่าวันเป็นวันที่สดใสสีเหลืองอร่ามอะไร จะมีการเริ่มต้นได้ รับข่าวเกี่ยวกับเรื่องเงินตกเบิก เงินอะไรที่รอไว้ก็จะได้รับนะคะสำหรับคนค้าขายถือว่าวันนี้หายใจหายคอคล่องขึ้นถึงแม้จะเหนื่อยจะหนัก แต่รายได้ก็เป็นที่ประทับใจ ด้านสุขภาพเกิดจากความตึงเครียดนะคะ คาดหวังสูง เพราะว่ามีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ยที่ก้าวไม้เท้านี่แหละทำให้เกิดความคาดหวังสูงก็เลยรู้สึก สุขภาพมันจะหนักไปเรื่องเครียดกระเพาะลำไส้ทานอาหารให้ตรงเวลานะคะ อาจจะเพราะโยกย้ายมูฟเมนต์นู่นนี่นั่นก็เลยละเลยเรื่องสุขภาพตัวเองเรื่องการกินการดื่มให้มันถูกเวลาตรงเวลา ตลอดทั้งวันถึงแม้จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม แต่เมื่อใบสรุปเป็นเป็นแบบนี้ เป็นหนึ่งไม้เท้าเอ่อเป็นหนึ่งดาบ ทุกอย่างเหนื่อยแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในระหว่างวันมันอาจจะไม่ง่ายเท่าไหร่นักนะกับเรื่องงาน แต่มันดีมันเด่นเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ มาดูเรื่อง เลขนำโชคบ้าง เลขห้าเด่นเลยค่ะ ห้าหน้าห้าหลังเลยเลขห้าแล้วก็เลขหกนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่โชคดีสำหรับชาววันพุธตลอดทั้งวันนะคะ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะคะไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรก คือแปดดาบวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณต้องเผชิญกับเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะ เงื่อนไขบางอย่างเนี้ยบางทีคุณก็อาจจะเป็นคนตั้งขึ้นเองด้วยก็ได้ ดังนั้นถ้าจะทำอะไรในช่วงนี้ จะตกปากรับคำอะไรกับใคร พินิจพิเคราะห์ให้ดีๆ อาจจะถูกกดดัน ถูกคนเร่งเร้าเรื่อง เอ่อเรื่องงานเรื่องเงินอะไรเหล่านี้นะคะ มาดูเรื่องการงานขึ้นสี่ไม้เท้า การงานถือว่าวันนี้คุณฝ่าฟันผ่านพ้นไปได้ จะมีการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆสำหรับคนที่คิดจะเริ่มกิจการของตัวเอง หรือไปเริ่มหน้าที่ใหม่ รับงานใหม่ งานวันนี้ถือว่าคุณทำได้ดีประสบความสำเร็จนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างแทรกเข้ามาทำให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจ เพราะว่าเมื่อแปดดาบมากุมเจ้าชะตาอย่างเงี้ย เงื่อนไขบางอย่างอาจจะเกิดจากเรา ตั้งขึ้นเองยังไม่ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับงานที่ต้องเริ่มใหม่อะไรใหม่เหล่านี้นะ มาดูเรื่องการเงิน วันนี้ด้านการเงินเขาเรียกว่าหมุนซ้ายจ่ายขวา อาจจะ ช้อปปิ้งกระเป๋าฉีก อาจจะต้องมีการวางแผนเรื่องการใช้จ่ายให้มาก ให้ระวังว่าจะมีการขัดแย้งกันเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ทะเลาะกันกระทบกันกับผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวก็ได้ อาจจะกระทบกับเรื่อง คู่รักคู่ครองก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง ด้านสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับ ปวดหัวไมเกรน ตาผ้ามัว ไม่ร้ายแรงนะคะ ถ้าจะเป็นส่วนใหญ่เป็นเกี่ยวกับ เรื่องความรู้สึกมากกว่า ตลอดทั้งวันเนี่ย ถึงมันจะเหนื่อยจะกรำแต่ทุกอย่างเมื่อมีเงื่อนไขอะไรเข้ามาต้องได้มีเรื่องข้อขัดแย้ง เกี่ยวกับเรื่องการเงิน แต่เมื่อไพ่สรุปเป็นสามเหรียญเนี่ยวันนี้จะต้องมีการพูดคุยกันเจรจากัน แล้วทุกอย่างมันจะลงตัว มันจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่มันก็ผ่านพ้นไปได้ เงื่อนไขอะไรบางอย่างที่คุณยึดแล้วก็ ถือว่าเอาเป็นหลักชัยสำหรับตัวเองเนี่ยลองทบทวนดูว่ามันทำให้คุณทำอะไรไม่คล่องตัวมากไปหรือเปล่า ลดทอนได้ก็ลดทอนนะ เพราะเมื่อไหร่ที่มาเป็นแปดดาบเนี่ย เจ้าชะตามักจะเครียดจนเกินไปอะค่ะ ยังไงก็ขอให้ผ่อนคลายนะ เพราะยังไงวันนี้ก็ยังผ่านไปได้ด้วยดีนะ มาดูเลขนำโชคบ้าง มีเลขหนึ่ง แปด แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ ผู้หญิง ผิวสองสีหรือบอสหรือเจ้านายเนี่ย จะให้คุณอ ลองถ้าหากคิดจะ จับเรื่องเลขนำโชคก็ให้พุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงนะคะ เด่นหนึ่งกับแปดค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ เฮงแล้วก็ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับชาววันศุกร์นะคะไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกขึ้นอัศวินถือถ้วย วันนี้สำหรับชาววันศุกร์น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ อาจจะมีการเดินทางออกนอกสถานที่มากขึ้น อาจจะมีการ movement โยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องการงาน มีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นข่าวดีมากกว่านะคะ ด้านการงานเนี่ยขึ้นหกดาบ มีภาระรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น บางท่านอาจจะต้องเดินทางไปดูงานออก อีเวนต์ออกนอกสถานที่ ต้องใช้เวลาในการเคลียร์ในการแก้ไขปัญหา กับสิ่งที่รับผิดชอบนะคะ ด้านการเงินถือว่าวันนี้ เป็นไปตามแผนเป็นไปตามเป้าหมายนะคะ เป็นวันที่เจ้าชะตาเนี่ยวางแผนเรื่องการใช้จ่ายเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ เขาเรียกว่า จดยิบละเอียดยิบเลย เซฟมาก มาดูเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องกระดูก เรื่อง เอ่อความเปลี่ยนแปลงเรื่องอากาศนะคะ อาจจะมีไข้รุมๆ ก็อะไรที่มันดูเสี่ยง อย่ากาดตก ใส่แมสตลอดเวลา ใช้เจลล้างมืออยู่เรื่อยๆ ถามว่าหมอเตือนเหมือนหนูจะเป็นโควิดเลย มันไม่เป็นหรอกค่ะ แต่เมื่อมันมีสี่ เอ่อเขาเรียกว่ามีสี่ดาบเข้ามาเนี่ย ยังไงก็ต้องเตือนให้ระวังเรื่องสุขภาพ ในด้านความรักความสัมพันธ์วันนี้ ไม่มีอะไรน่าห่วง เจรจาพูดคุยกันรู้เรื่องกระนุงกระหนิง รักใคร่กลมเกลียวกันดี ถือว่าวันนี้ผ่านพ้นวันไปได้ด้วยดีนะถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่เมื่อจบอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะ คลี่คลายด้วยฝีมือของคุณและคนที่เข้ามาช่วยเหลือ และการพูดคุยทำข้อตกลงกันทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี เลขนำโชคสำหรับ คนวันศุกร์นั่นก็คือแปดแล้วก็หนึ่ง เชื่อมั่นเลขไหนมีความแวบแรกเนี่ย ชอบอะไรก็ให้ใช้เลขนั้นเป็นเลขนำโชคนะคะขอให้คนวันศุกร์วันนี้ โชคดีตลอดทั้งวันและให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ เอาละค่ะมาดูคนวันเสาร์บ้างไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันเสาร์ ขึ้นสิบเหรียญวันนี้ถือเป็นวันเฮงของคนวันเสาร์นะคะไพ่สิบเหรียญกุมเกณฑ์ชะตาไพ่เงินขึ้นเลยท่านใดที่เป็นนายหน้าเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน คิดจะขายบ้านขายที่ดินอะไรเหล่านี้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่เฮงนะ จะไปเสนอขายติดป้ายอะไรก็ตามเป็นวันที่จะได้พบกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูง มีเงินตกเบิกบางก้อนส่งมาถึงนะคะอาจจะเป็นเงินจากญาติพี่น้องเงินกงสีเงินในครอบครัว หรืออาจจะได้พบปะ กับญาติพี่น้องครอบครัวเหล่านี้ได้รับข่าวได้ฟังข่าวนะคะ มาดูด้าน การงานบ้างการงานขึ้นสองถ้วยวันนี้ อาจจะได้เซ็นสัญญาตกลงทำข้อ ผูกมัดอะไรเกี่ยวกับหน้าที่การงานเซ็นสัญญาใหม่เริ่มต้นงานใหม่ได้คู่กรณีใหม่หุ้นส่วนใหม่คำว่าคู่กรณีอย่าคิดว่าไปตีกันต่อยกันนะคะ เพราะว่าเมื่ออะไรที่เป็นคู่เนี่ยเขาเรียกคู่กรณีน่ะ เข้าหุ้นร่วมลงทุนเพิ่มอะไรเหล่านี้ก็ได้นะคะเซ็นสัญญา เป็นการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆถ้าใครคิดมีโปรเจกต์ที่จะทำลุยเลยค่ะด้านการเงินวันนี้จะใช้จ่ายอะไรก็ตามขอให้ทบทวน มีความละเอียดรอบคอบในการใช้จ่ายนะคะเพราะว่า เมื่อห้า ดาบเข้ามาสถิตในเรื่องการเงินเขาเรียกว่า คุณอาจจะจ่ายออกไปอย่างเชื่อมั่นจนเกินไป ไม่ฟังคำทัดทานของผู้คนในวันนี้ระวังกระเป๋าจะฉีกเพราะว่าน่าจะมีเงินบางก้อนตกมาน่ะแล้วเราอาจจะ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปนิดนึงระมัดระวังส่วนนี้ไว้หน่อยใครเตือนก็ให้ ระวังไปดิวไปซื้อของเล็งให้ดีดูให้ดีค่ะ ระวังว่าจะจ่ายไปแล้วจะไม่คุ้มค่าด้านสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงให้ห่วงในเรื่องใจที่มันฮึบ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 นะคะใจที่มันกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ ส่วนใหญ่จะไปลงเรื่องเงิน วันนี้เป็นวันที่คุณอาจจะมีอะไรท้าทายเข้ามาอาจจะไปเจอ กับผู้ใหญ่หรือคนบางคนที่มีอีโก้จัด แสดงความคิดเห็นหรือแสดงอาการทำให้คุณอึดอัดในบางบางเรื่องในวันนี้แต่ที่สุด อุปสรรคใดๆมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วย ความใจเด็ดของคุณ ความกล้าคิดกล้าตัดสินใจของคุณนะคะ มาดูเรื่องเลขนำโชคบ้างสำหรับคนวันเสาร์ มีเลขหนึ่งเลขเก้าค่ะ ผู้ชายอวบๆขาวๆหน่อย ให้โชคในช่วงนี้ รับไปให้โชคด้านการเงินอย่างดีเลย ขอให้วันนี้เป็นวันที่เงินล้นกระเป๋า เฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้ทุกอย่างราบรื่น ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ หมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง หมอเพิ่งเริ่มทำเรื่อง การดูดวงรายวัน ถ้าติดขัดตรงไหนอะไรที่ไม่ลงตัวอย่างไรก็ขอคำชี้แนะแนะนำด้วยนะคะ พรุ่งนี้ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ